อันนี้หลังจากหิมะตกก็สภาพถนนก็เป็นแบบนี้ฮะ เดินลำบากครับรองเท้าก็ไม่ดีนะก็จะเปียกหมดเลยแล้วก็จะหนาว อันนี้คือสภาพหลังจากหิมะตก ของเมืองมานาลีครับ ประเทศอินเดีย สภาพหลังจากหิมะตกถนนก็เป็นแบบนี้ รถลาก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยครับ ในหลังจากหิมะตก จากหิมะ นี่พวกเราก็ไปกำลังไปตลาดครับอันนี้ก็เดินขายผักก็บอกไม่แน่ใจ ผักก็แบกผักขายครับ คนท้องถิ่นนะ อันนี้การเดินก็ เลื่อนเหมือนกันครับเดินไม่ดีนี่ก็หงายท้องตีลังกาได้เลยครับนี่ เห็นไหม มันเริ่มละลาย
काम करो
ก็
इंस्टाग्राम लोग खोलो तो अपन बतवाई लो।
เป็นท้องถนน อันนี้หลังจากหิมะตกก็มีสภาพแบบนี้ฮะ อันนี้สภาพหลังจากหิมะตก อันนี้ก็เป็นถนนหลักของเมืองนี้ครับเป็น Center of มันดาลีแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่แถวนี้หมด ร้านค้าอาหารการกินและมีทั้งหมดเลยทั้งหมดทั้งปวงก็อยู่แถวนี้นะ นี่ก็ บรรยากาศทั่วไปครับ คนที่เดินนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนท้องถิ่นครับเป็นคนนอกครับ <laughs> คนจากที่อื่นที่เขามาท่องเที่ยวอยากเห็นหิมะก็จะมาเดินดูเล่นอะไรเงี้ยแต่คนท้องถิ่นก็เขาก็เบื่อแล้ว <laughs> เขาก็อยู่ในห้องปกติ มีแต่พวกเราก็เดินออกมาดูบรรยากาศข้างนอกครับ บางคนก็เป็น ไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนครั้งแรกในชีวิตก็จะเดินออกมาอะไรทำนองนี้ครับขำๆนะ <laughs> นี่สภาพหิมะทั่วๆไปครับ ถึงแม้หิมะตกแต่ว่าร้านค้าก็ยังเปิดให้บริการคนทั่วไปอยู่ครับ ร้านค้าร้านอาหารก็เปิดหมดครับ เปิดหมด ร้านกาแฟร้านอาหารร้าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปิดปกติครับถึงแม้จะมีหิมะตก ตั้งแต่ตี 4จนตอนนี้ก็จะ 12จะเที่ยงแล้วยังไม่หมดครับก็ยังตกอยู่ ยังตกอยู่ นี่ก็สภาพเมือง ทั่วไปครับ ร้านค้าเปิดปกติ ข้างบนนู้นเป็นภูเขาก็ถูกปกคลุมด้วยหิมะหมดเลย ปกคลุมด้วยหิมะหมดเลย คนที่เห็นผมเดาว่า 90% นะ 9 ถึง 99% ครับเป็นคนข้างนอกอะนักท่องเที่ยวทั่วไปที่เดินมา ข้างนอกเพื่อจะมาดูหิมะครับ <laughs> คนท้องถิ่นก็ไม่มี <laughs> ไม่มีใครออกมาดูเดินดูหิมะแบบนี้หรอก <laughs> อันนี้เป็นคนนอกครับ คนจากเมืองร้อนนี่เองผมว่า <laughs> จะมาดูหิมะกัน ก็บรรยากาศก็สวยงามดีครับ แล้วตาม ประกาศกรมอุตุนิยมของอินเดียเขาก็จะบอกว่าวันนี้หิมะตกทั้งวันเลย ทั้งวันเลยครับ ทั้งวันเลย อันนี้เป็นถนนเส้นหลักของเมืองนี้ฮะ ก็จะสังเกตว่าจะไม่มีรถยนต์จะไม่มี รถยนต์เข้ามาครับก็เป็นถนนคนเดิน สำหรับ คนทั่วไปฮะ เป็นร้านค้าร้านอาหารอะไรพวกนี้ จะไม่มีรถเข้ามา ดังนั้นการ เดินไปมาก็สะดวกดีครับ มีธนาคาร ตู้ ATM ก็เปิดปกติทุกอย่างก็เปิดปกติหมดครับ ถึงหิมะตกหนัก ก็ตาม ทุกอย่างก็เปิดปกติ ไม่มีอะไรแปลก สำหรับคนท้องถิ่นนะหิมะตกเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่